ดาวรุ่งมาแรงส่อง5สาวสวยหน้าใหม่ที่ถูกจับตามองที่สุด เรียกได้ว่าสาวๆหน้าใหม่ในวงการบันเทิงนั้นฉายแววความสวยให้เห็นกันแบบชัดเจน และออร่าจับกันแบบสุดๆ จนถูกจับตามองและมีแฟนคลับเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่งานนี้จะมีใครกันบ้างมารับชมกันเลยค่ะ อันดับ 5 มาเบลสุชาดา เรียกได้ว่า damage แรงแบบสุดๆสำหรับสาวมาเบลจากวงพิซซี่ที่ตอนนี้กำลังถูกพูดถึงเป็นอย่างมาก จากซิงเกิลแรกของวงอย่างมูเตรูที่กำลังฮิตทั่วบ้านทั่วเมือง โดยเธอนั้นเป็นหนึ่งในสมาชิกที่หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกัน ว่าเธอนั้นสวยมากและมีเสน่ห์แบบสุดๆด้วยความน่ารักและมีความเซ็กซี่ขี้เล่นนิดๆจนทำให้เธอนั้นได้รับตำแหน่ง visual ของวงไปโดยปริยาย งานนี้สาวมาเบลจะพาวงปังอีกแค่ไหนก็ต้องมารอรับชมกันจ้า อันดับ 5 แฮนนาโรเซนบูม จากไอดอลวัยรุ่นสปป.ลาว สู่การเดบิวต์เป็นสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ปไทยอย่างวง4EVE ที่ทำเอาหลายคนนั้นทึ่งกับความสามารถของเธอเป็นอย่างมาก และถูกจับตามองมากที่สุด เนื่องจากเธอนั้นเป็นชาวต่างชาติ บวกกับหน้าตาที่น่ารักและพูดเก่งก็ยิ่งเพิ่มเสน่ห์ให้เธอเป็นเท่าตัว แถมสาวคนนี้ก็ยังมีดีกรีเป็นรองชนะเลิศมิสทีนลาวอีกด้วย สวยและเก่งครบเครื่องแบบนี้ต้องไปได้ไกลในวงการบันเทิงไทยอย่างแน่นอน อันดับ 3 ลาลาลาลิสา นางเอกสาวสวยจากช่อง 3 ที่เข้าสู่วงการมาตั้งแต่ปี 62 แต่ก็ยังไม่ถูกพูดถึงมากนัก จนกระทั่งล่าสุดที่เธอเริ่มเลื่อนตำแหน่งจากนักแสดงสมทบมารับบทนำมากขึ้น จนสุดท้ายก็ขึ้นแท่นเป็นนางเอกได้ในเวลาไม่นาน แถมยังเป็นช่วงขาขึ้นของเธอที่มีผลงานออกมาให้ชมอย่างมากมาย เรียกได้ว่าเป็นสาวสวยที่ดาวรุ่งพุ่งแรงแบบสุดๆในตอนนี้ และแน่นอนว่าเธอก็ยังถูกจับตามองอย่างมาก ในฐานะของนางเอกน้องใหม่ด้วยเช่นกัน อันดับ 2 อาอายกรณิต เห็นหน้าค่าตากันมานานสำหรับสาวน้อยอาอาย จากดาราเด็กสู่ไอดอลสาวสวยจากวง4EVE ที่กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในตอนนี้ และหลายคนก็ออกปากชมว่าสาวอาอายนั้น ยิ่งโตก็ยิ่งสวยขึ้นเป็นอย่างมาก ทั้งความสามารถเรื่องการร้องเพลงก็ยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆทำให้ตอนนี้เธอกลายเป็นไอดอลขวัญใจใครหลายๆคนเลยทีเดียว แถมเรื่องการแสดงก็ไม่เป็นสองรองใคร งานนี้ไม่ว่าจะงานด้านไหนสาวอาอายก็ทำได้หมด สวยและเก่งขนาดนี้ต้องขึ้นแทนเป็นเบอร์หนึ่งได้ไม่ยากอย่างแน่นอน อันดับ 1 แจนพลอยชมพู สาวสวยไอดอลขวัญใจชายไทยทั้งประเทศ อย่างสาวแจนหรือสาวแจนเฮ สมาชิกจากวงซิซี่ ที่เธอนั้นก็ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงมานาน แต่ก็เพิ่งจะได้รับความนิยมในฐานะนักร้อง และนักแสดงในสังกัด GMM Grammy ซึ่งสาวแจนนั้นก็ถูกพูดถึงเรื่องหน้าตา ตั้งแต่เข้าวงการแรกๆเลยทีเดียว และฉายแววความเก่งขึ้นเรื่อยๆ ทั้งเรื่องการแสดง การเต้นและการร้องทำให้เธอนั้นกลายเป็นไอดอลที่วัยรุ่นหลายคนนั้นให้ความสนใจ บวกกับความน่ารักสดใส จึงทำให้หลายคนนั้นคาดหวังว่าจะได้เห็นเธอเติบโตมากขึ้นในวงการบันเทิงนี้นั่นเอง